สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ไต่เอาช็อตน่ารักน่ารักของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมาฝากกันค่ะ มันจะมีช่วงที่วอลเลย์บอลชายเนี่ยเริ่มแข่งก่อนนะคะ เป็นทีม V แล้วก็ทีม K ค่ะ หลังจากนั้นโค้ชก็มีการเอาตัวชมพู่ซึ่งเป็นมือเซตหลักของทีม IBK Altos และเป็นมือเซตหลักของทาง V-Star มาเซตให้กับทีมวอลเลย์บอลชายด้วยนะคะ แล้วเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ ไปชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ในช่วงนี้นะคะ โค้ชก็มีการจัดแจงนะคะว่าให้นักกีฬาคนนี้ประจำตำแหน่งนี้นักกีฬาคนนั้นประจำตำแหน่งนั้นนะคะ พอจัดแจงเสร็จสับเรียบร้อยชมพู่พรพรรณแล้วก็ชเวจองมินได้เป็นตัวแทนของทีมหญิงเข้ามาร่วมแข่งด้วยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะว่าในทีม V-Star เนี่ยมีผู้เล่น 6 คน แต่ในทีม K-Star นะคะมีผู้เล่นถึง 9 คนค่ะ แล้วเขาก็ยืนเรียงกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าชมพู่พรพรรณนั้นเซตหลอกบล็อกได้เก่งมากๆ เขาก็ยืนบล็อกกันทีเดียว 8 คนเลยค่ะ ถ้านับคนที่เสิร์ฟข้างหลังนู้นก็เป็น 9 คนนะคะ ที่จะมาร่วมเล่นในเกมนี้นะคะ เดี๋ยวเราชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้เล่นทาง K-Star นะคะ กำลังจะทำการเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟมาแล้วด้วยความแรงนะคะ รับชมพู่เซตนะคะ ตีลงไปปรากฏว่า <laughs> ผู้เล่นเข้ามารับบอลนะคะ นี่ค่ะก็ได้เป็นแต้มของทาง V-Star ค่ะ ทุกคนเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ชมพู่เซตจ่ายให้สำเร็จค่ะ ได้แต้มด้วยนะคะ โอ้โห นี่เบอร์ 10 เข้าไปรับเฉยเลยนะคะ จังหวะถัดมานะคะ ก็เป็นทาง V-Star เสิร์ฟแล้วก็ K-Star ตบหนักๆลงไปเลยค่ะ และในจังหวะถัดมาค่ะ ก็จะเป็นฝั่งทาง V-Star นะคะ ที่เป็นคนเสิร์ฟค่ะ พอเสิร์ฟไป K-Star รับได้ส่งให้ตัวเซตค่ะ และตัวเซตก็จ่ายให้ตัวตีหัวเสา ปรากฏว่าตัวตีหัวเสาเขาก็ตีมาด้วยความเร็วเลยค่ะทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยจังหวะที่ตีลงไปชมพู่พรพรรณเกิดปราดไม่ต้องมองบอลเลยค่ะ ก้มแล้วก็เอามือกุมหัวเลยค่ะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนเลยนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักจริงๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต่ายก็เอาภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักมาให้นะคะ ถ้าไม่ป้องกันตัวเองนะ มีหวังโดนหัวแน่นอนเลย หัวโนอีกค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการแสดงแบบขำๆสนุกๆกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เอาช็อตเด็ดๆของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมาฝากกันค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ สำหรับการร่วมกันระหว่างทีมชายและทีมหญิงค่ะ